Paynext อยากได้วงเงินเพิ่มต้องทำยังไง แนะนำเลยและข้อที่คุณต้องรู้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสินเชื่อ Paynext นะ ซึ่งเป็นสินเชื่อผ่อนที่อยู่ในแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะ เป็นสินเชื่อในระบบตัวหนึ่งที่สมัครได้ง่ายมาก เร็วมากนะครับ ไม่ต้องส่งเอกสารใด ๆ เลยนะ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่สามารถถอนเงินสดออกมาได้เองนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้วงเงินเพิ่มมาเฉยเลยนะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าได้มายังไงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงไอเดียเฉยๆนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าวิธีจริง ๆ ในการเพิ่มวงเงินเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลลับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อน ยืม กู้ ออมนะครับ ช่องนี้ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อในระบบถูกกฎหมาย 100%นะ ใครสนใจเรื่องนี้สามารถกดติดตามได้ทางช่อง YouTube Facebook TikTok แล้วก็เว็บไซต์เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ อาจจะตอบช้านิดนึงนะ ก็มาพูดสรุปก่อนเลยกันนะครับว่า Paynext เนี่ยเป็นยังไงนะ Paynext เป็นสินเชื่อที่สมัครในแอป True Money Wallet เท่านั้นนะครับ สมัครผ่านช่องทางอื่น ข้อความ Facebook ข้อความ LINE ข้อความ TikTok หรืออะไรก็ตามนะครับเว็บไซต์เนี่ยมิจฉาชีพนะครับไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ และ Paynext ให้วงเงินสูงสุดถึง 10,000 บาทนะ โดยเป็นวงเงินสำหรับการซื้อของเท่านั้น กดเงินสดไม่ได้ สามารถใช้ได้ที่ 7-Eleven Lotus Makro แล้วก็ร้านค้าที่คุณต้องสแกนจ่ายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นการโอนเงินเนี่ยไม่ได้นะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่ามีคนเอาไปซ่อนร้านค้าเนี่ย แล้วก็รับเงินมาดื้อๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน 25%ต่อปีนะครับ แต่ที่เด็ดสุดเลยนะ มีระยะเวลาในการปลอดดอกเบี้ยด้วยนะครับ เหมือนถ้าเกิดว่าเราใช้ Paynext ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยในงวดแรกนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ เหมือนบัตรเครดิตเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเลยงวดแรกไปแล้วเราเลยไม่จ่ายหรือว่าเราเลือกผ่อนไปเนี่ย ซึ่งมีตั้งแต่ 1-12 เดือนเนี่ย คุณก็จะโดนดอกเบี้ยแทนนะครับ เรื่องการผ่อน 1-12 เดือนเนี่ยแล้วแต่คนด้วยนะครับ บางคนอาจจะมีแค่ 3 เดือน บางคนอาจจะมีถึง 12 เดือนเลยนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ผมจะพยายามมาตอบนะ ซึ่งผมจะมาตอบช้าหน่อยนะครับ วันละครั้งหรือ 2 วันครั้งนะครับ เสาร์อาทิตย์คงไม่ได้มาตอบนะครับ ก็อยู่กับครอบครัวเนาะ แล้วก็อยากรบกวนนิดนึงนะ ถามคำถามให้ผมเข้าใจด้วยนะครับ บางทีมันสั้นเกิน หรือบางทีแบบข้ามคลิปอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าคุณถามอะไรเนี่ย ผมก็จะตอบตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ก็อยากจะให้เข้าใจกันด้วยนะ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการรับวงเงินใหม่เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าผมสมัครสินเชื่อ Paynext เนี่ย แล้วก็ลองไปซื้อของที่ 7-Eleven เนี่ยเพื่อทำคลิปแล้วนะครับ ใครสนใจลองดูคลิปนี้ได้เลยนะ ลองสมัคร Paynext เงินติดมือพร้อมใช้ สมัครให้ดูทำยังไงทำตามได้เลย Paynext True Money ก็ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งแต่คลิปรีวิว สมัครยืมเงินจ่ายเงินอะไรพวกนี้ก็เลยเยอะนิดนึง ซึ่งผมเนี่ยสมัครผ่านวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2022 นะครับ ก็ได้วงเงินมา 5,000 บาทนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมทะลุมา 5,000 เลยนะ อันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยใช้แอป True Money Wallet ในการซื้อของค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แล้วก็ผมเติมเงินเกมผ่านทาง True Money Wallet ด้วยยิง ad อะไรพวกนี้ผ่านทาง True Money Wallet ด้วยนะครับ ก็คือใช้ True Money Wallet ค่อนข้างเยอะเขาเลยให้วงเงินผมมาถึง 5,000 บาทนะครับ แล้วก็มาถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2023 นะครับ ตอนที่ใช้แอปพลิเคชันซื้อของตามปกติเนี่ยก็มีข้อเสนอเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เพิ่มวงเงินเลย ใช้ได้ฟินกว่าที่เคยกับ Paynext ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง วงเงินสูงสุดคือ 10,000 บาทนะครับ ก็กดได้เลยนะครับว่ารับสิทธิ์เลยหรือกดปิดไม่สนใจก็ได้นะครับ แน่นอนนะครับ ผมกดรับเลยนะครับ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่งเพิ่มวงเงินเลย ก็จะมีรายละเอียดให้อ่านนะครับ ก็กดยืนยันเพิ่มวงเงินได้เลย หรือจะอ่านก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งทางแอปเนี่ยก็จะให้รอ 7 วันเพื่ออนุมัตินะครับ หลังจากนั้น 5 วันผ่านไปเนี่ยวงเงินผมก็เพิ่มจาก 5,000 มาเป็น 6,500 นะครับ ส่วนเรื่องการเพิ่มวงเงินหรือจะไม่เพิ่มวงเงินเนี่ย อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่านะส่วนใหญ่อะอยากได้วงเงินเพิ่มทั้งนั้นแหละ ไม่รู้เพราะอะไรอะมันเท่นึกออกป่ะมันเท่อะไรประมาณเนี้ย ถึงไม่ใช้ก็อยากได้เพิ่มนะมันเท่แค่นั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการเพิ่มวงเงินหน่อยละกันนะครับ ข้อเสียการเพิ่มวงเงินนะครับ คือเวลาที่คุณต้องการกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือสินเชื่อรถเนี่ย เขาจะไปเช็คกับเครดิตบูโรนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเราอ่ะมีสินเชื่ออะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีสินเชื่อเยอะมีหลายตัวแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยวงเงินสูงๆเนี่ย คุณจะกู้บ้านกู้รถได้น้อยลงนะครับ และผลก็คือคุณอาจจะได้วงเงินต่ำและคุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ อันนี้แนะนำคือคุณปิดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วคุณทิ้งไว้สัก 3 เดือน 6 เดือนแล้วคุณก็ไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ นั่นคือวิธีการทำให้วงเงินที่ได้เนี่ยสูงสุดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การที่เรามีวงเงินเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าแบบมันอยากใช้มันอยากกู้อ่ะอยากซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะผลก็คือคุณใช้เงินกู้เยอะ แล้วคุณก็ต้องผ่อนเยอะนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ คุณก็เริ่มผ่อนไม่ไหวนั่นเองนะครับ หรือบางคนแย่ไปกว่านั้นนะ ตกงานเลยอันนี้เหนื่อยเลยนะครับ รายได้หมดนะครับ แต่ว่ารายจ่ายยังต้องจ่ายต่อเนื่องอีกหลายเดือนนะครับ อันนี้ก็ ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ ก็เป็นข้อเสีย2อย่างนะครับของการเพิ่มวงเงินนะครับ ก็แล้วแต่คุณเลยกันนะครับ สำหรับเรื่องการเพิ่มวงเงินของ Phoenix นะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมจะแนะนำเหมือนแอปพลิเคชันอื่นๆเลยนะครับ ก็คือเนี่ยให้กู้เงินมาใช้จ่ายตรงเวลา เน้นจ่ายภายในวันตัดยอดนะครับ หรือจ่ายล่วงหน้าไม่เกิน 3 วันนะ อย่างเช่น วันตัดยอดเนี่ยวันที่ 28 นะครับ หรือว่าคุณต้องกำหนดชำระวันที่ 28 เนี่ย คุณต้องจ่ายประมาณวันที่ 25 26 27 28 นะครับ แต่จริงๆนะจ่าย 28 เลยดีที่สุดนะครับ อันที่2นะครับ พยายามกู้ให้เต็มวงเงินนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าเราอ่ะมีเงินจ่ายแล้วครับ เฮ้ยเรามีเงินจ่ายนะ คุณนะต้องให้วงเงินเราเพิ่มนะครับนะ เพราะว่าบางคนนะครับได้วงเงินน้อยนะครับ ก็เลยไม่กู้งอนแบบว่าให้มาให้นิดเดียวเองอะก็เลยไม่กู้แบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณมีเงิน เขาจะรู้ได้ไงว่าคุณเครดิตดีนะครับ ว่าเขาไม่มีประวัติอะไรเลยนะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจ่ายตรงเวลาหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมแนะนำเลยนะ กู้ให้เต็มวงเงินไปเลย ยอมเสียดอกเบี้ยไปเลยนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าเราอ่ะมีเงินจ่ายนะครับ สร้างเครดิตได้ด้วยนะครับนะ อันที่3นะครับไม่กู้เงินและคืนเร็วนะครับการกู้วันนี้คืนพรุ่งนี้เนี่ยบางแอปนะครับอย่างแอปเนี้ยไม่ให้กู้อีกเลยนะครับนะผมแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณจะคืนเร็วสุดนะครับอย่างน้อยนะครับปิดค่างวดในเดือนที่4หรือเดือนที่7เลยนะครับหรือพูดง่ายคือกู้3เดือนหรือ6เดือนนะแล้วค่อยปิดปลอดภัยสุดนะครับ safe สุดแล้ว แล้วแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเครดิตแถมเพิ่มเครดิตให้กับเราได้ด้วยนะครับ สรุปนะครับก็ใช้เต็มวงเงินนะครับจ่ายให้ตรงเวลานะครับไม่จ่ายช้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่รีบปิดหนี้ก่อนเท่านั้นเองนะ ที่เหลือก็รอไปนะครับอาจจะ6เดือนถึง12เดือนก็ได้นะครับวงเงินก็น่าจะเพิ่มให้แล้วนะ เท่าที่ทราบจากคนอื่นนะครับคนอื่นเนี่ยเขาวงเงินไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ยแต่ใช้เดือนเดียวเนี่ยวงเงินก็เริ่มเพิ่มแล้วนะครับมีคนบอกว่า จาก200นะครับไป 3,000 ภายใน2เดือนนะครับแต่ตอนนี้ผมหาคอมเมนต์ไม่เจอแล้วเสียดายมากๆเลยนะก็เป็นว่านะใช้เพื่อให้มันเต็มวงเงินน่ะเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มเองแหละนะครับนะขอให้เรานะจ่ายตรงเวลาเท่านั้นเองก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเพิ่มวงเงินสินเชื่อ Paynext ใน True Money Wallet นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้คนสมัครผ่านนะครับใครสมัครผ่านแล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับว่าเนี่ยผ่านแล้วได้วงเงินเท่าไหร่ก็มาบอกได้เลยนะบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่บอกว่าสมัครผ่านแล้วหรือได้วงเงินเยอะแค่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะครับมันคือการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขามีกำลังใจนะแบบเฮ้ยคนนี้ก็สมัครผ่านคนนี้ก็สมัครผ่านเฮ้ยคนนี้ได้วงเงินเยอะเขาจะได้มีกำลังใจในการลองกู้กับสินเชื่อถูกกฎหมายสินเชื่อในระบบนะครับมันเป็นการช่วยเหลือคนที่ดีมากเลยนะครับแทนที่เขาต้องไปกู้เงินสินเชื่อนอกระบบอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วนะรบกวนนิดนึงนะครับช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจหน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆเลยนะหรือจะช่วยง่ายเพิ่มเติมก็ได้นะครับสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ซื้อของในแอป Shopee Lazada เนี่ยได้หมดเลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อเพื่อมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับคุณควรจะกู้ก็ต่อเมื่อ1ฉุกเฉินนะครับมีคนเข้าโรงพยาบาลนะอันที่2คือคุณต้องการจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ต้องการจะสร้างรายได้ใหม่นะครับอย่างอื่นเนี่ยเก็บไว้ดีกว่านะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินณตอนนี้นะครับก็ขอให้คุณเนี่ยดูช่องนี้เสร็จขอให้กู้ผ่านแล้วก็ขอให้อนาคตไปเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินอีกเลยนะครับนะแต่ก็มาฟังได้นะครับมาคุยกันได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาปั๊บหายไปหมดเลย <laughs> ก็มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมเหงา <laughs> งั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผมตรงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย